คุณผู้ชมคะ แล้ววันนี้ แก้วก็ได้มาอยู่ที่สถานที่หนึ่ง ที่เขาว่ากันว่า มีนกร้องจิ๊บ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  สวัสดีค่ะพบกับแก้วกุ้งกิ้ง Thinking Home เลือกของแต่งบ้านทั้งทีต้องสวยถูกและดีมีที่นี่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แก้วจะพาทุกคนมาดูศาลตายาย ตี่จู้เอี๊ยะรวมถึงศาลพระภูมิ ในสไตล์โมเดิร์นแบบทันสมัยมาก รับรองว่าทุกคนต้องไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่จะเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ และที่อยู่ด้านหลังแก้วนะคะ ก็คือศาลตายาย ในรูปแบบสไตล์ที่ทุกคนรู้จักแล้วก็เห็นกันมานานนมนะคะ แต่วันนี้แก้วจะพาทุกคนมาดูศาลตายาย รวมถึงศาลพระภูมิตี่จู้เอี๊ยะในสไตล์โมเดิร์นแบบทันสมัยมากๆ แต่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่านอกจากจะเป็นสไตล์โมเดิร์นทันสมัยแล้ว ยังถูกหลักศาสตร์ไทยพราหมณ์แล้วก็หลักฮวงจุ้ยด้วยค่ะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมตามมาเลยสิคะ และตอนนี้แก้วก็มายืนอยู่กับอาจารย์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนค่ะ
ได้ครับผมชื่ออาจารย์สุภชัยนะครับเอ่อก็งานทำงานเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยโดยตรงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเอ่อทีนี้ขอเกริ่นให้เล่าให้ฟังก่อนว่า
ได้ค่ะ
ศาลเนี่ยมันจะมีตามความเชื่อไทยก็จะเป็นศาลพระภูมิกับศาลตายาย
ค่ะ
แต่ของจีนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าที่จีนศาลตายายของไทยกับตี่จู้ของจีนเนี่ยคือเรื่องเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
คอนเซปต์เดียวกันเพียงแต่ว่าของไทยจะตั้งวางไว้นอกบ้านแต่ของจีนจะไว้ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ ถ้าดั้งเดิมของของเจ้าที่คือของคนจีนเนี่ยเขาจะให้เกียรติเจ้าที่ด้วยการสร้างเรือนให้เจ้าที่อยู่
ค่ะ
ทีนี้สมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะสร้างสมัยแรกสุดเลยที่ที่ทำเลยเนี่ยก็คือลังไม้กับกระป๋องนม อ่าแล้วต่อมาก็มาทำเป็นเป็นเรือนไม้นะครับคือของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นแบบแบบจีนๆจ๋าๆหน่อย
ค่ะที่ที่ทุกคนเคยเห็นสมัยก่อนหรือปัจจุบันก็ก็ยังมีอยู่แหละที่เป็นสีแดงๆ
ใช่ อ่า อ่าครับใช่ครับทีนี้
ค่ะ
พอมันสีแดงปุ๊บเนี่ยถ้าในแง่ของการตกแต่งเนี่ยมันจะตกแต่งค่อนข้างยากเพราะว่าพอแดงปุ๊บทุกอย่างในบ้านถูกสีแดงดึงไปหมด
ค่ะ
นะฮะมันก็เลยแบบว่าสีมันโดดไปหน่อยนึง
อืม
ทีนี้เอ่อจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีแดงคืออะไรก็ได้ตั้งลงไปแล้วก็คือขอให้สวยดูดี
อืม
ดูเด่นก็คือใช้ได้สมัยก่อนเราก็หาวิธีการเก็บเส้นสายให้ให้เหลือโชว์เส้นสายน้อยที่สุดหมายถึงว่าสายไฟเราจะหลบซ่อนในเรือนหมดนะฮะตอนแรกเนี่ยเราก็ทำแค่ไซส์เดียว
ค่ะ
คือสิบแปดนิ้วออกมาดูก่อนว่าเป็นยังไง ก็โอเคคนตอบรับใช้ได้นะครับ เราก็เลยขยับมาเพิ่ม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 เป็นตัวนู้นยี่สิบสี่นิ้ว ยี่สิบสี่
อ๋อนี่
นิ้วมันก็จะเป็นสี่เสา อันนี้สองเสา
ค่ะ
สิบแปด นิ้วก็คือประมาณ สี่สิบแปด เซนโดยประมาณ
ค่ะ
นะครับ อันนี้พวกนี้มันจะลงไอ้พวกตัวเลขมงคลของจีนอยู่แล้วนะครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกเรียกตัวเรือนบ้านเหรอคะ
ใช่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 
แล้วก็องค์เทพก็จะวางตรง
จริงๆตัวตุ๊กตาเนี่ยก็เพิ่งมาสิบปีหลังยี่สิบปีแรกก็ไม่มีเหมือนกันครับ
อ๋อ
เขาจะเป็นแต่ตัวอักษร อันนี้ก็จะเป็นลายมือของท่านอาจารย์เกรียงไกรซึ่งเป็นอาจารย์ผมอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นผู้เผยแพร่ฮวงจุ้ยในเมืองไทยคนแรกๆครับ
อืม อ๋อ
ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ยี่สิบสี่ นิ้ว
ยี่สิบสี่นิ้ว
นะครับ เราจะมีให้เลือกสองสีก็คือสีขาวกับสีเบจก็คืออันนี้ ยี่สิบสี่ นิ้วก็จะมีสี่เสา เสร็จแล้วต่อมาก็ลูกค้าอยากได้ใหญ่กว่านี้อีก สามสิบห้า นิ้วก็จะเป็นตัวนี้
ตัวไหนคะอ๋อตัวนี้
ตัวนี้ครับ
<laughs> ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสองป้าย
สองสี่เสาเลยที่มีไฟ
อ่าสี่ป้ายสองป้ายครับอ่าอันนี้เป็นคำคำทั่วๆไปอ่าก็คือคือแต่ว่าเอ่อเราก็เราก็จะเพิ่มไอ้ detail เข้าไปอย่างเช่นมี step ของคนทั่วไปเขาไม่มี เรามี step
อ๋อหมายหมายถึงบันไดตรงนี้มี
นี่ครับ เนี่ย
step
จริงๆมันเรียก step นะครับ เราบันไดมันมีต่างหาก
อ๋ออันนี้เรียก step อันนี้เรียกบันได
<laughs> อ่าอันนี้เรียก step อันนี้บันไดครับ
ก็ต่างหากมาอีก
แล้วก็ไซส์ใหญ่สุดของเราก็คือตัวสามตัวสี่สองนิ้ว
นู่นด้านหน้านู้น
อ่าสี่สองนิ้วครับ
อันนี้คือใหญ่สุดแล้ว
ใช่ครับสี่สองนิ้วสี่สองนิ้วก็จะเป็นเสาเสาไฟทั้งหมดหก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 อัน
ว้าว โอ้โห
นะครับ ตัวนี้ร้อยร้อยกว่าโลหนักมาก ต้องประมาณห้าหกคนยก
มี step
มีบันได
มีบันได
บันไดก็มีไฟให้ต่างหาก
จริงเหรอคะอาจารย์เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ แต่แต่เดี๋ยวต้องทดสอบให้
อ๋อมีไฟข้างล่าง
เพราะว่าอันนู้นมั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 นเรือนสีมันเรือนสีเบจแล้วบันไดสีขาว
อ๋อมีไฟด้วย
อ่ามีไฟด้วยครับ ชุดเครื่องไหว้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสแตนเลสแล้วเอาไปทำสีทองนะครับไปทำสีทอง พวกนี้จะไม่มีหมองไม่ต้องไม่ต้องมาขัดแบบทองเหลืองอ่าเป็นเป็นสแตนเลส
คืออันนี้ ไปกับชุดนี้
อ่าใช่ครับ ก็ลูกค้าเลือกได้ก็จะมีมีทั้งหมดอยู่สามสี สีแรกก็คือสีสแตนเลสล้วนๆ สีที่สองก็จะเป็นตัวสีทอง
ค่ะ
สีที่สาม rose gold ครับ
อ๋อสวยมากสไตล์โมเดิร์นขนาดนี้ว่าแต่ราคา
ครับ อ่าทีนี้ถ้าสมมติว่ารุ่นรุ่นรุ่นเล็กเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน
อืม
นะครับแล้วแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกอะไรเพิ่มเติมนะครับ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน เอ่อแล้วก็มาไซส์สามสิบห้านิ้วไซส์สามสิบห้านิ้วแล้วก็คือราคาประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทไซส์อ่าแล้วก็ข้ามไปรุ่นนี้ก็ประมาณแสนกว่าครับ
เท่าไหร่นะคะอาจารย์
แสนกว่าแสนกว่า
แสนกว่า
ครับ
แพงเพราะอะไรคะอาจารย์
น้ำหนักมันการประกอบงานแล้วก็ไฟระบบไฟทั้งหมด
อ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นหินอ่อนแท้
ของของมันก็จะ ของใช่ไม่มันเป็นหินอ่อนเทียม
ๆอ๋อ
ก็คือเป็นน้ำเป็นหินอ่อนแท้เนี่ยเอาไปบดผสมแล้วก็ใส่เรซินเข้าไปอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ของอย่างเงี้ยสมมติเรือนเล็กเราก็ใช้อันเล็กเรือนใหญ่เราก็ใช้อันใหญ่
แล้วถ้าสมมุติว่า ลูกค้าสนใจอยากจะดีไซน์ออกแบบเองเป็นแบบในสไตล์ของตัวเองนี่สามารถไหมคะอาจารย์
ครับ คือเราไม่ได้รับทำเพราะว่าพอคุณแก้เพียงหนึ่งจุดปุ๊บมันจะกระเทือนทั้งหมดภาพรวมจะจะเพี้ยนหมด คือพวกนี้เราเรา
อ๋อ
edit มาหลายรอบแล้วจนลงตัวครับ
แล้วในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยล่ะคะอาจารย์
คือโดยหลักการทั่วๆไปของของของการทำตี่จู้เนี่ย
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งก่อนเอ่อเขาเขาเขาก็จะมีพวกไอ้ไม้วัดมงคล
ค่ะ
อ่าพวกพวกขายตี่จู้ทุกคนเขาเขาก็รู้เรื่องนี้หมดเราก็เราก็ทำถูกต้องหมดทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นของอาจารย์ไกลเนี่ยท่านจะบอกว่า
ค่ะ
เขาเขาจะมีตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ ก็คือคล้ายๆแท่นนั่ง แท่นนั่งสำหรับเจ้าที่
อ๋อก็คือเป็นแท่นไว้ให้สำหรับเทพเจ้าที่นั่ง
อ่าแต่ว่า อ่าใช่ให้เจ้าที่นั่งให้เจ้าที่นั่งประมาณนั้น
อ๋อ
อ่าครับ เราไม่จำเป็นต้องปลุกเสก
ค่ะ
พอไปพอเราไปตั้งปุ๊บ
ค่ะ
เมื่อได้เลิกเมื่อได้เลิกที่เรากำหนดว่าเป็นฤกษ์มงคล
ค่ะ
เจ้าเจ้าบ้านก็เป็นคนเชิญเจ้าที่เข้าเรือน
จุดธูปเชิญได้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าเจ้าที่เขาอยู่บ้านนั้นอยู่แล้ว คุณคุณไม่ต้องไปเชิญมาจากสวรรค์เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับเขาอยากจะเข้าอยู่แล้วแหละพอคุณเชิญเขาก็เข้าครับ
อ๋อหนูเข้าใจแล้ว อ๋อ แล้วนอกจากตี่จู้เอี๊ยะในศาสตร์ของจีนแล้วนะคะอาจารย์ยังมีของไทยด้วย
อ่าครับเดี๋ยวพาไปดูกันเชิญครับ
ไปดูกันค่ะ โอ้ ก็มันเย็นน่ะเนี่ยหินอ่อนมันเย็นมากเลยนับภาษาอะไรกับตายายที่เราจุดธูปเชิญท่านมาอยู่บนศาลนี้ล่ะจะเย็นสบายขนาดไหนดูสิสวยมากแล้วก็เย็นด้วยโอ้ หลับเลยไหมไม่ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ
อธิบายถึงศาลตายายตรงนี้เลยค่ะ
คือตายายเนี่ยเอ่อคือโดยทั่วไปคนคนไทยก็จะมีหลายศาลหลายแบบแต่ว่าพื้นฐานของของทุกที่เวลาเขาจะสำหรับไหว้เจ้าที่เนี่ยก็จะเป็นศาลตายายอันดับแรก
ค่ะ
ถ้าบ้านที่มีพื้นที่ใหญ่ๆเขาก็จะมีศาลพระภูมิด้วยแต่อันนี้ก็คือแล้วแต่พราหมณ์จะเป็นคนกำหนดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยยืนพื้นก็จะเป็นศาลตายาย อันนี้เราก็มีพราหมณ์เป็นที่ปรึกษาเหมือนกันก็คือของตายายเนี่ยเขาจะต้องกำหนดว่าหนึ่งต้องมีสี่ขาโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
อ่าครับใช่ครับใช่ใช่ครับต้องมีสี่ขา
หมายถึงฐานขาด้านล่าง อ๋อ
แล้วก็อันเนี้ยเราอาศัย ให้มันเป็นรูปทรงพีระมิด
ค่ะ
ก็คือเส้นนี้เป็นเส้นเดียวกัน
อืม
เป็นพีระมิดทั้งหมดโดยประมาณ
อ๋อเป็นทรงพีระมิดแบบนี้แล้วทำไมจะต้องเป็นทรงพีระมิดล่ะคะอาจารย์เป็นทรงสี่เหลี่ยมไม่ได้เหรอคะ
ครับ คือจริงๆเราเจตนาก็คือหนึ่งต้องการให้ดูรูปทรงไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
อ๋อ
จะได้ไม่จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับมีจุดเด่นของตัวเอง
ค่ะ อืม
ข้อสองคนที่คนที่ศึกษาพวกพลังงานอะไรพวกนี้เขาก็จะเชื่อว่าพีระมิดมีพลัง
โอ้อาจารย์แล้วเสานี่คือ
อันนี้เสาสเตนเลสครับ
ใช้สแตนเลส
ใช่ครับ
ว้าว
อันนี้ก็อันนี้เราก็คือข้างนอกไม่มีอันนี้เราทำเอง อันนี้ก็เป็นฉัตรสเตนเลสฉัตรเงินฉัตรทองสเตนเลส
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เอง
ใช่ใช่ใช่ของเราด้วยครับ
โอ้ สวยจัง
ครับ
อันนี้มีมีหนูเคยเห็นเหมือนเวลาถ้าเขามีพิธีสำคัญสำคัญอะอาจารย์ที่เป็นแบบเขาเรียกไหว้คร
ครับ เขาเขาก็จะเป็นฉัตรใหญ่ๆอันนั้นอันนั้นอันจะเป็นอันนั้นเป็นปรำพิธีแต่ว่าเวลาตัวตัวเรือนทั่วๆไปเขาก็จะเป็นพวกพลาสติกกระดาษ
ู
นะครับก็แป๊บเดียวก็พังแล้วเวลาโดนฝนแต่อันนี้ก็คือทนทานสบายครับ
โอ้ รู้ราคาแล้วค่ะอาจารย์
ราคาเรือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับเป็นตัวเรือนแล้วก็มีชุดทั้งหมดแต่ไม่รวมอันนี้นะครับก็จะมีตัวตุ๊กตาช้างม้าอ่าแล้วก็มีแล้วก็มีเป็นแบบเป็นแบบกระดาษอ่า แต่ถ้าใครลูกค้าต้องการสเตนเลสก็สั่งเพิ่มเติมได้ครับผม
คุณผู้ชมฟังดูราคาอาจจะฟังดูสูงแบบหลักแสน แต่จริงๆแล้วถ้าทุกคนได้มาเห็นของจริงแกรู้สึกว่ามันคุ้มค่าสมกับราคามากถูกไหมคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับเอ่อเนื่องจากว่า มันเป็นหินอ่อนมันสวยแต่ถ้าไปโดนแดดเต็มๆมันก็จะซีดเร็วเหมือนกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราตั้งเนี่ยก็คือต้องมีมีการเขาเรียกอะไรมีการบังแดดบ้างเพื่อให้มันเกิดไม่โดนเต็มๆนักนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือส่วนใหญ่ที่เขาซื้อไปส่วนใหญ่ก็คือหนึ่ง จะเป็นสถานที่ที่แบบว่า ตั้งใจโชว์
อ๋อ
คือตั้งใจเลยว่าเออคือเข้ามาปุ๊บภาพลักษณ์ดูดีอย่างพวกออฟฟิศใหญ่ๆเขาก็จะเอารุ่นนี้ไป
ค่ะ
นะครับหรือไม่พวกเศรษฐีบ้านเดี่ยวเขาก็จะเอารุ่นนี้ไป ครับ
สิ
แต่แต่ถ้าเป็นโรงงานก็ไม่แนะนำ
ค่ะ
โรงงานก็จะดูแพงเกินไป
อืม
อ่าครับโรงงานก็แนะนำเป็นแบบอื่นดีกว่าครับ
เฮ้ยใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิเอาไว้เป็นเศรษฐีแล้วก็จะมาอุดหนุนอาจารย์นะคะ
ครับ
สวยมากเลยค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยอะในที่สุดนะคะ ก็ได้มาดูศาลพระภูมิศาลตายายแล้วก็ตี่จู้เอี๊ยะสไตล์แบบโมเดิร์นนะคะ ทันสมัยแบบว่าทันสมัยมากๆเลย วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาซื้อศาลตายายตี่จู้เอี๊ยะหรือว่าศาลพระภูมิสไตล์โมเดิร์นแบบนี้ สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะอาจารย์
เอ่อไปที่เว็บไซต์นะครับชื่อ Aviva Spirit A V I V A
ค่ะ
แล้วก็ Spirit S P I R I T aviva spirit dot com คุณธนพรนะครับ
ได้ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
สี่สี่แปด สี่หกสี่แปด ขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ เพราะว่าอาจารย์สละเวลามาให้นะคะทุกคน เพราะว่าอาจารย์เนี่ยกว่าจะได้คิวมานี่คือยากมาก จองคิวแบบข้ามเป็นเดือนเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์นอกจากจะเขาเรียกอะไรออกแบบผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมาแล้ว ยังสอนเห็นอาจารย์เคยบอกหนูว่ามีรับสอน
ก็ก็คือเป็นเป็นผู้ช่วยสอนของชมรมภูมิโหราศาสตร์อาจารย์เกรียงไกร
โอ้โหเป็นยังไงล่ะ
ครับ ครับ
คิวทองมากแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีความรู้นะคะ แน่นมากเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วก็การติดตั้งศาลเหล่านี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ยินดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับวันนี้
พอแล้วเลิกกอดได้แล้ว
สำหรับวันนี้นะคะของตกแต่งบ้านที่ทั้งสวยถูกแล้วก็ดีแถมยังช่วยเสริมฮวงจุ้ยเสริมบารมีให้กับเราศาลพระภูมิศาลตายายแล้วก็ตี่จู้เอี๊ยะในสไตล์โมเดิร์น ตกแต่งด้วยวัสดุหินอ่อนค่ะทุกคนใครที่ชอบการตกแต่งสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะคะรับรองลืมรูปแบบศาลเดิมๆไปเลยนะคะสามารถมาติดต่อหาซื้อกันได้ตามที่อาจารย์ได้แจ้งไว้นะคะรับรองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงตายายที่อยู่ที่บ้านท่านจะต้องดีใจอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าได้บ้านหลังใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมขนาดแก้วยังชอบเลยสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะในสิ่งที่แก้วนำมาฝากยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แก้วกุ้งกิ้ง Thinking Home ให้แก้วด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่า จะแอบไปเล่นของเล่นอาจารย์อาจารย์มีของเล่นอีกเพียบเลยค่ะทุกคน ตอนหน้าอย่าลืมตามดูกันให้ได้นะคะว่าแก้วจะนำของตกแต่งบ้านที่ทั้งสวยถูกและดีอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ